มีใครจำวง MAYDAY ได้บ้าง พอรู้ว่า One and Only ใช้เพลงของ MAYDAY เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์น่ะ น้ำตาจะไหลจริงๆนะ คือเป็นเพลง Stubborn ของ MAYDAY นะคะ ซึ่งเพลงของ MAYDAY ที่โด่งดังใน ซี พี เอ็น ป่อจ้านคือก็คือเพลง Contentment เนาะ จริงๆ ซี พี เอ็น เรื่องนี้ก็มีคนเล่าไปเยอะแล้วเนาะ อันนี้พิงขอข้ามๆไปละกันนะคะ ก็มาดูความหมายเพลงกันดีกว่า อ่านเอานะ จะได้ฟังเสียงพี่จ้านไปด้วย
一道彩虹，怎么去拥抱一夏天的风？天上的星星笑地上的人，总是不能懂，不能知道足够。如果我爱上你的笑容，要怎么收藏？要怎么拥有？如果你快乐不是为我，会不会放手？其实才是拥有。当一阵风吹来，风筝飞上天空，为了你而祈祷，而祝福，而感动，终于你身影消失在人海尽头，才发现笑着哭最痛。
แต่เอาจริงๆนะในบรรดา playlist เพลงของ MAYDAY เนี่ยที่พิงชอบมากที่สุดคือเพลง Eternal Summer นะคะ ลาทิ้งกฎเกณฑ์ทุกอย่างแล้วก็ให้ทำตามหัวใจตัวเองอ่ะ เออ มันแบบว่ามันนึกถึงพวกเขาอ่ะ ฟังแล้วนึกถึงพวกเขาอ่ะ Eternal Summer คือฤดูร้อนที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ มันมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าเธอกับฉันวันนั้นบนเนินเขานั้นเราร้องเพลงด้วยกัน เพลงจากปีนั้น ความทรงจำแบบนั้น เพียงพอแล้วที่จะทำให้ฉันรู้สึกเหงาไปอีกหลายวันหลังจากนี้ อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็เลยทำให้นึกถึงเพลง White Windmill ของ Jay Chou นะคะ คือเรามีความรู้สึกว่าเราฟังเพลงเดียวกับเขาอ่ะ เออ มันรู้สึกดีจังเลย เราพิงเป็นคนที่อินกับเพลงมากเลย แล้วก็ชอบแกะเพลงมากที่สุดเป็นชีวิตจิตใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเพลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาอ่ะ ก็คือจะไล่ฟังเกือบทุกเพลงเลย แล้วก็มันมักจะเจออะไรแบบเนี้ย มันมักจะเจอเรื่องราวที่มันซ่อนไว้ในเพลงเสมออะ มันมีทั้งโรแมนติก อีโรติก ขมขื่น ลองสังเกตเอาดูเถอะ มัน มัน มันบ่งบอกได้จริงๆ ดีใจที่ One and Only หยิบเพลงของ MAYDAY มาใช้นะคะ กลับมาที่เพลง Stubborn นะคะ ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆเพลงหนึ่งเลย พิงชอบท่อนหนึ่งที่บอกว่าแบบท่อนท่อนท้ายๆเลยนะ เขาก็บอกประมาณว่านกฟีนิกซ์เนี่ยจะปรากฏตัวได้ก็ต่อเมื่อถูกไฟเผาไหม้เท่านั้น ไม่ว่าทิศทางมันไม่ว่าทิศทางลมมันจะถูกต้านขนาดไหน ฉันก็จะบินอะไรประมาณนั้น ฉันก็จะต้องบินไป ฉันไม่กลัวคนนับพันมาขัดขวางหรอก แต่ว่ากลัวว่าตัวเองจะยอมแพ้มากกว่า เพลงนี้มันให้อารมณ์ประมาณว่าให้เป็นตัวของตัวเอง ให้แบบซึ่งเราก็น่าจะได้ไปฟังอีกทีกันในโรงภาพยนตร์นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในโรงภาพยนตร์เนาะกับ One and Only นะคะ